ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งของ จากไอเดียสู่การสร้างบริษัท วันนี้ฉันตื่นเต้นที่จะแบ่งปันเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจของเพื่อนที่ดีของฉันเจมี่ และธุรกิจยานยนต์ ที่เจริญรุ่งเรืองของเขาในจังหวัดระยองให้กับทุกคนในวันนี้ ตอนที่ฉันพบกับเจมี่ครั้งแรกเมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้วเขาทำงานเป็นช่างทำสีรถยนต์ ที่อู่รถแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองในขณะที่มีงานประจำสักวันหนึ่งเขาอยากจะออกไปทำธุรกิจส่วนตัว โอกาสนั้นเกิดขึ้นเมื่อเจ้าของตัดสินใจเกษียณ และเสนอสิทธิ์ในการซื้อให้เจมี่ก่อนเมื่อเห็นว่านี่เป็นโอกาสเจมี่จึงรวบรวมเงินออมทั้งหมด และกู้เงินเพื่อสานฝันการเป็นผู้ประกอบการในการเป็นเจ้าของร้านในปี 2014 ในตอนแรกมันเป็นเรื่องยากที่จะรักษาสมดุลของคำสั่งซ่อมและจัดการสิ่งต่างๆ เขาใช้เวลาทั้งคืนเครียดเรื่องนี้และสงสัยว่านี่เป็นการลงทุนและตัดสินใจที่ดีหรือไม่แต่การทำงานอย่างขยันขันแข็ง และความทุ่มเทในงานฝีมือของเจมี่ทำให้ธุรกิจดำเนินไปอย่างต่อเนื่องหลังจากประสบความสำเร็จในการเติบโตอย่างต่อเนื่องไม่กี่ปีเจมี่ก็ได้รับข้อมูลเชิงลึกทำไมไม่ขยายไปสู่บริการเสริมด้านยานยนต์ เช่นการปรับแต่งช่วงล่างรถยนต์ เพื่อดึงดูดเงินจากลูกค้ามากขึ้นและสิ่งนี้ทำให้อู่ซ่อมตัวถังกลายเป็นจุดให้บริการครบวงจรสำหรับทุกสิ่งเกี่ยวกับล้อและปรับแต่งเครื่องยนต์ตั้งแต่การติดตั้งล้อแต่งและระบบกันสะเทือนทั้งชุดแต่งรอบคันไปจนถึงการเพิ่มสายการผลิตท่อไอเสียที่เขาออกแบบเองภายใต้แบรนด์ เจมี่เรซิ่งสปีดทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาเพียง 5 ปีเขามีพนักงานที่ทุ่มเทถึง 20 คน และมีรายได้ต่อปีถึง 150 ล้านบาท ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเจมี่คือการเพิ่มศักยภาพให้กับทีมของเขาในอาชีพการงาน ในขณะเดียวกันก็สร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่เหมือนครอบครัวเรื่องราวของเขาเป็นข้อพิสูจน์ว่าด้วยความทะเยอทะยานและความมุ่งมั่นที่เพียงพอแม้แต่การเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก็สามารถพัฒนาไปสู่แบรนด์ระดับโลกที่ยกระดับคุณภาพขึ้นมาได้ มันเหลือเชื่อที่ได้เห็นวิวัฒนาการของเจมี่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงผู้บุกเบิกวงการเรื่องราวของเขาไม่เคยล้มเหลวในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับฉันว่าด้วยความรักในงานที่ทำและความอุตสาหะต่อความยากลำบากทุกสิ่งจึงเป็นไปได้สำหรับผู้ที่ไล่ตามความฝัน การทำงานที่น่าทึ่งเพื่อนของฉันสำหรับคุณผู้ฟังไม่ว่าความสนใจของคุณอยู่ที่รถยนต์หรือสิ่งอื่นใดอย่ากลัวที่จะเสี่ยงและทำให้ภาพในจินตนาการของการเป็นผู้ประกอบการของคุณเป็นจริงด้วยความมุ่งมั่นและลงมือทำคุณก็สามารถสร้างอาณาจักรของคุณในปีต่อๆไปได้เช่นกัน Welcome back to another episode from Idea to Empire. I'm excited to share with you all today the inspiring story of my good friend Jamie and his thriving automotive venture in Rayong. Now, when I first met Jamie about 8 years ago, he was working as a painter at a local body shop here in Rayong. While steady work, he longed to branch out on his own someday. That chance came when the owner decided to retire and offered Jamie first right of purchase. Seeing this as an opportunity, Jamie mustered all his savings and took out a loan to realize his entrepreneurial dream of owning the shop in 2014. And the beginning it was tough balancing repair orders while upgrading facilities alone. Nights were spent stressing over debts and wondering if this was the right move. But Jamie's diligent work and passion for his craft kept the business humming along. After a few successful years of steady growth, Jamie had an insight. Why not expand into adjunct automotive services like customization to capture more consumer dollars? This pivoted the body shop into a one-stop destination for all things wheels and performance, from wheels and suspension installations to the addition of his own custom exhaust fabrication line under the Jamie Speedcraft brand. Business snowballed. Within 5 short years, he had 20 dedicated employees and 150 million baht annual revenues. Through it all, Jamie's biggest joy has been empowering his team with careers while building a family-like work environment. His story is proof that with enough ambition and grind, even the most humble of starts can evolve into world-class brands uplifting entire communities. It's been incredible to watch Jamie's evolution over the years from painter to industry pioneer. His story never fails to inspire me that through passion and perseverance against adversity, anything is possible for those who chase their automotive dreams. Amazing work, my friend. So, in closing, listeners, whether your passion lies in bodywork, mechanics, or beyond, don't be afraid to take risks and make your entrepreneurial visions a reality. With focus and hustle, you too could build an empire that uplifts your people for years to come.